สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้าและเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้แม่น้องเกดกับสิพาไปแย่ไข่มดแดงนะจ้า ไปรับชมนำกันเลยจ้า สามหางนี่จ้านี่ แม่น้องเกดซูมให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ เห็นไหมจ้า นี่หางหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ หางหนึ่งนะจ้า แล้วก็ตรง นี่อีกหางหนึ่งจ้า ต้นเดียวมีสามหางนะจ้ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิมีไข่บ่มีไข่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก็คือ เบิ่งก็คือห้อยเขาแย่แล้วนี่ น้องเกดก็สิแย่เบิ่งอยู่จ้าเพราะว่าได้เตรียมอุปกรณ์มาอยู่นะจ๊ะเนาะ เพื่อเพิ่นเพื่อ สิได้จักยุบจักใดพอได้จ้ามันก็สิแย่แล้วบัดนี้ ถึงอยู่บ่ล่ะเฮ้ย มันสิเซิงอยู่บ่ ว้ายไข่ยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมมันบ่เซิงบ่ ไข่ยังไงเฮียมันเลยเซิงอยู่บ่
เซิงอยู่
โอ้ยพี่น้องเสียดายเลยจ้ามันไข่ยังไงเฮียปกปกปกอยู่ มันตกอยู่บ่ถึกอยู่บ่แยงน่ะ ฮะ
บ่ถึก
ฮะ บ่ได้เห็นหุ่งเลย โอ้ยไม่ก็ได้ วันนี้สุดแขนปวดแขนจ้ะ ไข่ใหญ่ตกปกปกเลย พี่น้อง จ้ามีอยู่แล้วจ้ามีแต่ไข่ใหญ่เหรอจ้า หากเป็นห้างเก่าที่เขาทังแล้วแล้วจ้ะเนาะ จนเป็นเป้งแล้วจ้า เดี๋ยวแม่น้องเกดจะเทกันแล้วจ้าบัดเนี้ย จ้า อันที่แย่เมื่อกี้นี่เนาะจ้าเนาะเป็นห้างเก่าเขาเนาะจ้า ไข่งามอยู่แล้วจ้าไข่ใหญ่ล่ะ นี่แม่น้องเกดก็สิไปเทอีกอันใหม่เนาะจ้าไปแย่มาแล้วเมื่อกี้นี่บ่ได้ทายแล้วจ้าเนาะ อันนี้เอาใส่ถุงไว้กันจ้าไปเอาตัวใหม่มาลง มาใส่ถาดใหม่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเป็นตัวที่แม่น้องเกดไปแย่มาเมื่อกี้นะจ้าเนาะ ก็สิเทเรียกแม่เพิ่นนะจ้า นี่จ้า แม่น้องเกดก็ได้เทแล้วนะจ้าปล่อยแม่เพิ่นออกกันจ้ามีไข่ใหญ่ๆอยู่แล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไข่มดแดงเฮากะ ไข่มดแดงมันได้สำเนียงจ้ะเนาะ เทใส่ถุงแล้ว
เทบ่เป็น เออ
ใส่แป้งไว้นะจ๊ะเนาะจะบ่แตก คันบ่ใส่แป้งเลยมันมันก็สิแตกกันมันสิแตกแล้วจ้า จ้า ได้ถ้วยน้อยนึงแล้วจ้า
ได้แล้ว ได้อยู่บ่
ยัดเข้าไปดีๆไม่เลย เออเดี๋ยวทาง โอ้ยพี่น้อง เห็นป่ะจ้ามีแต่ไข่ใหญ่ๆโอ้ยข้อดีๆเฮ้ยตรงอยู่ตรงอยู่ ถือกอยู่มีแต่ไข่ใหญ่ๆเออ แม่น้องเกดเปลี่ยนกันจ้าให้พ่อบ้านแย่ ไม่ก็สั้นๆมาตัดเอาทั้งนานะจ้าไม่ก็ได้ ข้อดีๆมันมันมันตัดมันอยู่งาไม้เด้อนะเด้อ หมดกะกัดจ้าภาพสั้นนี่นะจ้ะเนาะ มือบนิ่งเลย ทางนี้ดีมันอยู่ในงาไม้เต็มอย่าเพิ่งเอาลง เออข้อดีๆมัน อากาศคืบนะจ้ะแม่แม่มันเลยกัดไข่มาปล่อยจ้ะ มีแต่ไข่ตรงๆเลยนะ โอ้ยแม่น้องเกดกับทรายนะจ้ะมือนะมือสั่น หมดกัด อ่าพอละพอละหังเลยจ้ะเนาะมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง มันจนเป็นเป้งเลยเด้อจ้า เพราะว่าสงสัยเพิ่น เป็นก้อนนะจ๊ะเนาะตัวนี้ แม่น้องเกดเลยคิดแต่ว่าเพิ่นเป็นไข่กาฝากจ้ะไข่น้อยๆแล้วบ่อยากแย่เพิ่นลองมาแย่เบิ่งแล้วมันมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะเนาะเป็นเป้งเป็นนางมาเลยจ้า งามบ่จ้ะพี่น้อง แม่น้องเกดก็สิเอาแม่มันออกกันนะจ้า จ้าแม่น้องเกดเลือกแม่แล้วนะจ้า เหลือแต่ไข่แล้วจ้า งามงามจ้าพี่น้อง ทั้งเป้งน้ำนะจ้ะเนาะ นะ โอ้ย แม่น้องเกดเห็นอีกสามหังนะจ้าเดี๋ยวสิไปแย่ดีกันนะจ้า อันนี้ก็ใส่ถุงไว้ก่อนจ้า อ้าวถุงมา พับปากถุงให้ดีมันสีเหียได้นะ เอาลงเลยกินลงมาเป็นเลยนะ เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเอาถุงขึ้นก่อนดู หลายเติบไปเนาะจ้า จ้าไปเอาอีกสามหังนะจ้าจ้ากับพ่ออีกหังหนึงเลยจ้า ป้าดพี่น้องมันจะไข่ใหญ่ๆแล้วจ้า ใกล้ๆกันนะสองหังเลยเนาะจ้า โอ้ย เหียหมดแล้ว ยังอีกหังหนึงเท่านั้นนะจ้าเนาะ แล้วก็หังหนึงอยู่พี่จ้ะพี่น้องหังบักใหญ่แล้วจ้าทั้งพี่ จ้าหังใหญ่ๆแล้วจ้า โอ้ยถือเว้ยเอ้ยตรงตรงอยู่ถืออยู่ ถืออยู่ถืออยู่ ค่อยๆทั้ง พอบ้านกันแย่ทั้งนั้นนี่เนาะจ้า มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง แต่มาแนวแย่มันหนักสิบ่ใครเซิงมันปานใดไม้ก็สั้นๆเนาะจ้าเขาเก็บเอาไม้นำหมู่นี้มีทุกวันก็ได้บ่ได้เตรียมไม้ไผ่มานะจ้ะเนาะมาเก็บไม้มัดต่อกันเนาะเสียดายมีแต่ไข่ใหญ่ๆอีกหังหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้าหังน่ะแฮงใหญ่จ้ะแต่ไม้สิบ่ถึงนะจ้ะเนาะเสียดายอยู่เอาไว้มื้อใหม่เนาะจ้ามื้อใหม่เราเตรียมไม้ไผ่มาจับดีโอ้ยหมดแล้วจ้าแม่น้องเกดหานี่เป็นห้องนะจ้ะเนาะห้องที่น้ำไหลลงมาจากเทิงภูนะจ้ะห้างมดแดงนั่นพอได้มีอยู่จ้ะกดแล้วบ่
อืม
จ้าตอนนี้ก็จะเมื่อเลือกบ้านแล้วจ้ะเนาะมันค่ำแล้วแม่ก็ยังเหลือหลายอยู่ที่ได้ไปเทอีกห้างหนึงแล้วจ้ะเทในถุงแยงอีกจ้ะพอแล้วบ่ต้องกดสำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้าต้องหลายอยู่แล้วจ้ะพี่น้องได้เต็มถ้วยบักใหญ่แล้วจ้า